โนบิตะพบตั๋วรถไฟใต้เบาะนั่ง โดยไม่รู้ว่านี่เป็นแผนที่โดราเอมอนตั้งใจทิ้งไว้ โนบิตะที่ติดกับดักแอบมาที่ภูเขาหลังบ้านในตอนกลางคืน เพราะแค่ตัดตั๋วรถไฟใบนี้ให้เสียหาย ก็จะมีรถไฟจากทางช้างเผือกมารับเขา ทันใดนั้นเพื่อนๆก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ที่แท้เป็นเพราะโนบิตะคุยโวในตอนกลางวันจนทำให้พวกเขาสงสัย ดังนั้นพวกเขาจึงแอบตามมาเพื่อพิสูจน์ความจริง แต่เวลาผ่านไปนาน ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ ใจแอนคิดว่าโนบิตะตั้งใจโกหกเพื่อหลอกพวกเขา แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงหวูดรถไฟดังขึ้น ทุกคนเงยหน้าขึ้นโดยไม่รู้ตัว และเห็นรถไฟไอน้ำแบบเก่าคันหนึ่ง พุ่งลงมาจากฟ้าตรงมายังพวกเขา เมื่อเห็นภาพที่น่าเหลือเชื่อเช่นนี้ ยกเว้นโนบิตะ คนอื่นๆต่างตะลึง พนักงานขับรถไฟที่เป็นหุ่นยนต์ กระโดดลงจากรถไฟและเรียกให้พวกเขาขึ้นมาเร็วๆ แต่ทั้งสี่คนมีตั๋วรถไฟเพียงใบเดียว แต่พนักงานขับรถไฟไม่ถือสาที่จะมีผู้โดยสารเพิ่มอีก สองสาม คน แล้วพวกเขาก็ขึ้นรถไฟกาแล็กซี่ลำนี้ จุดหมายปลายทางคือกลุ่มดาวฮาเทียโน ผ่านชั้นบรรยากาศเข้าสู่ห้วงอวกาศ นักบินอวกาศที่กำลังปฏิบัติภารกิจถึงกับตะลึง อะไรนะ ท่ามกลางความตกตะลึงของนักบินอวกาศ รถไฟรุ่นเก่าขบวนนี้พุ่งผ่านช่องทางหนึ่งอย่างรวดเร็ว แล้วหายลับไปใกล้กับโลก ภายในรถไฟโนบิตะและชิซุกะนั่งอยู่ข้างหน้าต่าง ชื่นชมดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับ ใจแอนและซูเนโอที่เดินสำรวจกลับมารู้สึกถึงความผิดปกติ รถไฟขบวนนี้ดูเหมือนจะไม่มีผู้โดยสารคนอื่นเลยนอกจากพวกเขา ความหวาดกลัวเข้าปกคลุมในทันที ตอนแรกโนบิตะยังไม่เชื่อ ใจแอนจึงพาเขาไปตรวจดูทีละตู้โดยสาร จนกระทั่งมาถึงห้องควบคุม ไม่คาดคิดเลยว่าแม้แต่พนักงานขับรถไฟก็ไม่มี ทุกคนตกใจจนแทบเสียสติ ใจคิดว่านี่คงไม่ใช่รถไฟผีใช่ไหม ทันใดนั้นไฟบนหัวก็พลันดับลง ทั้งสี่คนยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้น ทันใดนั้นมีแสงเรืองรองลึกลับปรากฏขึ้นในตู้รถไฟข้างๆ ดูเหมือนจะเป็นแสงไฟผี จากนั้นประตูก็ค่อยๆเปิดออก ใบหน้าของพนักงานขับรถไฟดูน่ากลัวเป็นพิเศษเมื่อสะท้อนแสงไฟ หลอดไฟที่ลัดวงจรกลับมาทำงานปกติอย่างรวดเร็ว ทุกคนถึงได้รู้ว่านี่เป็นเรื่องเข้าใจผิด พนักงานขับรถไฟฟังคำถามของพวกเขาจนจบ แล้วหัวเราะออกมาเสียงดัง อธิบายว่ารถไฟขบวนนี้มาจากอนาคต การไม่มีคนขับเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อถามว่าทำไมถึงไม่มีผู้โดยสารเลย พนักงานขับรถไฟตอบอ้ำอึ้งและไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจน ไม่นานรถไฟก็จอดที่ดาวซิริอุส ทุกคนลงจากรถไฟและมองไปรอบๆ พบว่าที่นี่รกร้างและไม่มีอะไรน่าสนใจ ขณะที่กำลังจะกลับขึ้นรถไฟ โนบิตะเหลือบไปเห็นบางอย่างในระยะไกล เห็นพนักงานขับรถไฟกำลังพูดคุยกับคนสองคน แม้จะไม่ได้ยินเนื้อหาที่พูด แต่จากสีหน้าที่ดูเศร้าของพนักงานขับรถไฟ โนบิตะมั่นใจว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน ไม่นานรถไฟก็ออกจากดาวซิริอุสและมุ่งหน้าต่อไป แต่การดูดาวไปเรื่อยๆ ทุกคนก็เริ่มเบื่อในเวลาไม่นาน พออยากจะกลับถึงได้รู้ว่าต้องไปถึงจุดหมายปลายทางก่อน ไม่สามารถหยุดรถกลางทางได้ นี่เป็นกฎที่มีมาตลอด ใจแอนกับซูเนโอะเริ่มโทษโนบิตะ ภายใต้การตำหนิและการยุยง โนบิตะยืนอยู่หน้าประตูห้องคนขับพร้อมกับบิดตัวไปมา แต่คำขอร้องก็พูดไม่ออกสักที พนักงานขับรถไฟเข้าใจผิดว่าเขาอยากลองขับรถไฟ จึงยอมให้เขาเข้ามาแทนที่ เสียงหวูดของรถไฟไอน้ำรุ่นเก่า ดังขึ้นพร้อมกับที่เขาเหยียบเท้า โนบิตะตื่นเต้นจนแทบไม่ไหว พนักงานขับรถไฟบอกพวกเขาว่ารถไฟขบวนนี้ชื่อซาบูโร่ ซึ่งวิ่งมาเป็นเวลาร้อยปีแล้ว เมื่อมองไปที่เปลวไฟที่ลุกโชนในหม้อน้ำ โนบิตะดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่แข็งแกร่งของมัน แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือ การเดินทางครั้งนี้เป็นการทำงานครั้งสุดท้ายของซาบูโร่ ย้อนนึกถึงภาพในอดีตที่ตั๋วรถไฟหายากมาก พนักงานขับรถไฟรู้สึกเศร้าใจอยู่ในใจ ตอนนั้นซาบูโร่เปลี่ยนรางและหยุดรถไฟ ที่แท้ต้องหลีกทางให้รถไฟความเร็วสูงที่กลับเมืองวิ่งผ่านไปก่อน สัญญาณเตือนดังขึ้นอย่างกระทันหันทำลายความเงียบสงบ ทั้งสามคนรีบวิ่งไปที่ท้ายรถไฟ เห็นใจแอนและซูเนโอะกำลังโบกมือบอกลาพวกเขา ทั้งสองคนตัดขาดตู้รถไฟออกโดยพลการ ตั้งใจจะขึ้นรถไฟความเร็วสูงที่กลับเมืองเพื่อกลับบ้าน คิดแผนการอัจฉริยะนี้ออกมา ใจแอนอดไม่ได้ที่จะภูมิใจในตัวเอง แต่ไม่นานพวกเขาก็พบว่าไม่มีแรงขับเคลื่อนเลย ที่จะทำให้ตู้รถไฟเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เห็นได้ชัดว่ากำลังจะชนกับรถไฟความเร็วสูงที่พุ่งเข้ามา ทั้งสองคนตกใจจนกอดกันแน่น ร้องไห้จนหยดน้ำตาไหลพรั่งพรู ชิซุกะไม่กล้ามองอีกต่อไป ในช่วงเวลาวิกฤตนี้เอง โนบิตะตะโกนเรียกโดราเอมอน อะ อะ โดราเอมอนตัวเล็กสงบสติอารมณ์อย่างรวดเร็ว สมองทำงานอย่างรวดเร็ววิเคราะห์สถานการณ์ตรงหน้า ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งวินาที เขาตัดสินใจอย่างรวดเร็วหยิบคันเบ็ดตกปลาขนาดเล็กออกมาแล้วเหวี่ยงไป ในช่วงเวลาที่กำลังจะชนกัน โดราเอมอนตัวเล็กสามารถดึงตู้รถไฟพร้อมกับคนสองคนกลับมาได้สำเร็จ เมื่อเห็นว่าวิกฤตได้ถูกแก้ไข ทุกคนต่างถอนหายใจยาวด้วยความโล่งอก หลังจากนั้นจากคำพูดของโดราเอมอนตัวเล็ก ทุกคนก็ได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงานของซาบูโร่ เพราะการปรากฏตัวของประตูไปที่ไหนก็ได้ รถไฟรุ่นเก่าค่อยๆถูกแทนที่ สถานที่ที่แค่เปิดประตูก็ไปถึงได้ ใครจะยังเสียเวลาไปกับการนั่งรถไฟอีก แม้แต่สถานที่ที่ประตูไปที่ไหนก็ไปไม่ถึง ผู้คนก็เปลี่ยนไปใช้รถไฟความเร็วสูงที่เร็วกว่าและสะดวกสบายกว่า ตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีแค่พวกเขาอยู่บนรถไฟ ทันทีที่รู้พวกเขาตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ เพื่ออยู่เป็นเพื่อนซาบูโร่ในเส้นทางสุดท้ายนี้ แต่ในขณะที่พวกเขากำลังเตรียมตัวออกเดินทาง แสงจ้าจากภายนอกหน้าต่างก็พุ่งเข้ามาอย่างกระทันหัน แต่แสงนั้นก็หายไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้ง ในขณะที่ทุกคนยังคงงุนงงอยู่ สถานีโทรมาวิดีโอคอล ปรากฏว่ามีดาวเคราะห์น้อยในระบบเมตาใกล้เคียงระเบิดขึ้น ตอนนี้มีอุกกาบาตจำนวนมากพุ่งเข้ามาหาพวกเขา สถานีสั่งให้พวกเขารีบไปหลบภัย ทุกคนกำลังจะใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้เพื่อออกไป แต่จู่ๆบนหน้าจอก็ปรากฏสัญญาณขอความช่วยเหลือ หลังจากตรวจสอบอย่างรวดเร็ว พบว่าสัญญาณนั้นมาจากรถไฟความเร็วสูงขากลับคันนั้น โดราเอมอนตัวเล็กเตรียมใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้เพื่อไปสำรวจ แต่เมื่อเปิดประตูออกไปกลับมืดสนิท พนักงานขับรถไฟมองแวบเดียวก็รู้ทันที นี่น่าจะเกิดจากผลกระทบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่รุนแรง หลังจากที่พวกเขาปรึกษากัน พวกเขาคิดว่าไม่ควรนิ่งดูดาย พวกเขาถอยรถไฟกลับไป และพบรถไฟความเร็วสูงที่ถูกอุกกาบาตชน เมื่อเห็นว่ามีคนมาช่วย ผู้โดยสารบนรถไฟต่างตื่นเต้นกันมาก หลังจากนั้นด้วยการจัดการอย่างเป็นระเบียบ ผู้โดยสารที่ประสบภัยถูกย้ายไปยังซาบูโรทีละคน แต่ในขณะนั้นเอง วิกฤตใหม่ก็เกิดขึ้นโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า อุกกาบาตขนาดใหญ่กำลังพุ่งเข้าใส่ซาบูโรอย่างรุนแรง หากไม่หาวิธีหยุดมัน ผู้โดยสารทั้งขบวนอาจต้องจบชีวิตที่นี่ โชคดีที่บนซาบูโรมีปืนพลังงานอยู่ และนักแม่นปืนอันดับหนึ่งของจักรวาลก็อยู่ที่นี่พอดี โนบิตะเผชิญกับความกดดัน เขายิงกระสุนเข้าเป้ากลางอุกกาบาตได้อย่างสมบูรณ์แบบ พนักงานขับรถไฟเร่งกำลังเครื่องยนต์ให้เต็มที่ และพุ่งชนอุกกาบาตจนแตกกระจาย ผู้โดยสารที่รอดชีวิตต่างโห่ร้องด้วยความดีใจ โนบิตะรู้สึกตื่นเต้นมากเกินไป แก้มของเขาแดงก่ำ ไม่นานนักซาบูโร่ก็จอดอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งใกล้ๆ เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเข้ามาปลอบโยนผู้คน หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ซาบูโรได้รับความเสียหายอย่างหนัก โนบิตะรู้สึกเสียใจอย่างมากในใจ ไม่ใช่แค่เพราะซาบูโรได้รับบาดเจ็บ แต่ยิ่งไปกว่านั้นเขารู้ดีว่าซาบูโรจะต้องอำลารางรถไฟไปตลอดกาล พนักงานขับรถไฟมองไปที่ซาบูโร บอกว่าแค่ทุกคนจดจำมันได้ก็เพียงพอแล้ว ในตอนนั้นมีน็อตตัวหนึ่งหล่นจากตัวรถของซาบูโร ดูเหมือนจะตอบสนองอะไรบางอย่าง พนักงานขับรถไฟเก็บน็อตขึ้นมาแล้ว ยื่นให้โนบิตะ ให้เขาเก็บไว้เป็นที่ระลึก ท่ามกลางสายตาของทุกคน ซาบูโรเดินทางต่อไปยังกลุ่มเมฆฮาเทนโน แม้จะถูกยุคสมัยลบเลือน แต่มันก็ยังคงวิ่งต่อไปจนจบเส้นทางสุดท้ายนี้